สบายดีทุกคนมือนีอยู่กับขวานน้องน้ำมือนีน้ำจะไม่เห็ดตามคำยังห้องหลายๆคนเพราะว่ามีหลายคนบอกให้น้ำโซฟีมือการเห็นอาหารอีกนีมือนีเขาจะมาเห็นเมนูต้มยำกุ้งให้กับทุกคนได้เบิ่งกันอันดับแรกเขาก็จะมาเกี่ยมเครื่องเคียงกันก่อนขาดบ่ได้ต้มยำกุ้งก็จะมีกุ้งเป็นเมนูหลักและเพื่อเห็ดให้รสชาติต้มยำเข้มข้นเขาจะมาใส่เป็นขนอก้อนหลดต้มยำและเขาจะมาเริ่มต้มน้ำเหตุฝดกันก่อนหลังจากนั้นก็เกี่ยมเครื่องเคียงอันดับแรกลงก็จะมีคาหัวผักบัวหอมป้อมหลังจาาากกกนนนนนััั้้้้้คลใหเเขแปึงตดวยม หูดและก่อมักเพชรและต่อมาสิ่งที่สําคัญที่เขาขาดบา่ได้นั่นก็นกนคือขนอก้อนลดต้ยมยำใส่ลงไปสองก้อนเลยซ้ำซาถา,าให้น้ําฝนทมานังเล่นกันก่อนหลังจากนั้นเนขาจะมาซิมรสชาติของน้ําต้มยำซึ่งเราต้องต่มอย่างหลายโอเคสุดๆเลยลขั้นตอนสําคัญก็กคือการลงกุ้งเพราะว่าต้ยมยำกุ้งเขาขาดกุ้งบ่ได้นะทุกคนและต่อไปน้ําจะลงเป็นเห็ดนางลมหลังจากนั้นเขาก็จะค้นค้นให้เขากันและก็อัดฝาปะไว้ประมาณห้าห้าสิบนาทีต้มยำกุ้งของเขาก็เสร็จเป็นทีมห้อยแล้วโอ้โหขนาดเบิร์แตนหน้าตาคือเป็น แแบงนนทุกคตอนสุดท้ายน้ำขอลงเป็นใบพักเ่อใเห็นไห้ต้มยำกุ้งของเขามีกกินหอมหลายครั้ฮีสุดกระเซ็เป็นทีหมห้อยแล้วนะทุกคนและเขาก็จะมาตักใส่ถ้วยเตรียมตัวซิมน้ำกันและนี่ก็คือเมนูต้มยำกุ้งสูตรของน้าเองเขาจะมาซิมน้ำกันว่าหน้าตากาับรสชาติสิเป็นตะแซบคือค้นเห็ดบอลเบ่งไปน้ำลายไหลไปนะทุกคนก่อนอื่นขออนุญาตซิมน้ำซุปก่อนนาะว่าจะแซบซำดาอันนี้บได้ย่องตัวเองนอะแต่ว่าเห็ดแซบอิลี่รสเสือทุกคนต้องมาลองซิมน้ำกันซิมน้ำไปแล้วขออนุญาตมาซิม เป็นตกกุ้งเบงวารสซาสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนนี่ก็คือต้อยมยำกุ้งสบับของน้ำเองใครที่มากันยื้อลืมไปเหตุตามกันได้ทุกคนและขาดว่าได้สิ่งที่เห็ดให้ต้ยมยำกุ้งของเฮาแซบขนาดนี้นย้อนว่าเฮามีขนมก,ก้อนลดต้ยมยำเพื่อใช้ในการปรุงแต่งอาหารใครที่เบ่งแล้วรู้สึกว่าน้ำลายไหลก็ย่าลืมไปเหตุตามน้ำได้ทุกคน